โอเคค่ะ ก็กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมที่น่ารักทุกท่านนะคะ โอเค กลับมาพบกับช่องทีเด็ดสล็อตอีกเช่นเคยนะ วันนี้นะมารีวิวเกมไก่ชนนะเกมตีไก่อะแต่วันนี้มาด้วยงบแค่แบบ50 บาทอะสำหรับคนที่เรียกร้องมาขอแบบให้เล่นงบสัก50 บาทให้ดูหน่อยนะ โอเค วันนี้เราก็จะมาจัดให้นะทุกคนแต่ก่อนที่จะรับชมนะคะ เราก็ต้องขอเตือนว่าเด็กอายุต่ำกว่า18 ปีไม่ควรเข้ารับชมนะจ๊ะ มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะ ควรดูและใช้วิจารณญาณนะคะ โอเคปะ วันนี้ไก่ชนเรามา50 บาทเนาะ มายังไงกัน 50 บาท ไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้เหมือนกันนะคะทุกคนอะไป เบ็ดแรกไปสัก2 บาทก่อนเลย ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ ใส่กันก่อนอะมา จริงๆ50 บาทก็แล้วแต่ดวงนะ เล่นค่อนข้างยากอยู่ ถ้าตามความคิดนะ เอ้า มา ลงเลยไหมล่ะ scatter ถ้าลงเลยนี่จบสวยนะ เอ้า มาเร็วเกินต้านทุกคนมา8 free spin นะสำหรับเกมตีไก่ของเรานะเอาไป รอบแรกก็เกลือไปแล้วนะ เอ้ามา นี่ bet 2 บาทนะทุกคน scatter สงสัยจะชอบแบบแจกน้อยๆ เอ้า เท่าไหร่ เท่าไหร่ได้51 บาทนะ ตอนนี้คูณ12แล้วทุกคน เกมไก่ชนนี่มันจะล็อกตัวคูณนะ ถ้าเป็น scatter เนี่ย มันค่อนข้างดีเลย ดีเลิศเลยล่ะ ถ้าเกมไหน scatter มันล็อกตัวคูณอะ แล้วมันก็ ไม่จ่ายเหรอ มา เฮ้ย105 บาททุกคนคูณ16 เอ้า คูณ18เอ้าอย่าคูณ20คูณ22เฮ้ย อย่าว่า ว่าไป26เฮ้ย โคตรสุดอะเรท2 บาทอะ อ้าว super mega win สำหรับ bet 2 บาทนะ ได้ไป10 เท่าเลยนะ220 บาทเนี่ย อ้าวโอ้โห จบไวกลับบ้านนะสำหรับวันนี้ <laughs> ไม่พูดเยอะเลย มา50ตอนนี้ได้ไป300 บาทอะทุกคนไม่ลองไม่ได้แล้วนะสำหรับวันนี้ก็ต้องมาเร็วไปเร็วนะ มาทำคลิปทำตามเรียกร้องเรียบร้อยแล้วนะอ่ะมา50 บาทได้300 บาทจุกๆยั่วๆสำหรับเกมตีไก่นะจ๊ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า